แข่งนะครับ วันนี้มีเครื่องพ่นยาพายุมาแนะนำนะครับ วันนี้จะมาโปรโมชั่นกันสุดถูกเลยครับ ของแถมเหมือนเดิมนะครับ หัวพ่นยาสี่หัวนะครับ แน่นๆเลยนะครับสี่หัว หัวฟุ้ง หัวกลางแล้วก็หัวแหลมนะครับ หัวแฝดก็มี หัวฝักบัวก็มีให้นะครับ ด้ามเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์เสียบปลั๊กไฟบ้านได้นะครับ แบตหมดคือขึ้นสีแดงทางด้านนี้แบตเต็มคือขึ้นสีเขียวนะครับ ชาร์จหนึ่งครั้งใช้ได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ มีสวิตช์ volume เร่งเบาให้ไปพร้อมนะครับ ตัวนี้แบต สิบสอง โวลต์ แปด แอมป์นะครับ มอเตอร์ประมาณ สามจุดหนึ่ง บาร์ ราคาเราจะเปิดโปรโมชั่นนะครับ ถูกที่สุดนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคานี้กันไปเลยนะครับ สุดถูกนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวเราไปดูคลิปรีวิวกันนะครับ ไปครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจเครื่องพ่นยาพายุ สิบหก ลิตรตัวนี้นะครับ ราคาเราเปิดกันอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำเลยนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สนใจลงชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์มาได้เลยนะครับ ลงไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ไม่รับโอนก่อนนะครับ บริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ร้านแฉ่งการเกษตรจังหวัดพิจิตรนะครับ ขอบคุณมากครับ